สวัสดีค่ะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะคะวันนี้พี่กุ้งจะมาพูดสีเป็นมงคลประจำวันเกิดนะคะสำหรับนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเช่นการเลือกสีเสื้อผ้าเครื่องประดับตามโหราศาสตร์นะคะนี่ค่ะตามโบร่ำโบราณวันนี้พี่กุ้งก็มาแสดงธรรมด้วยหลวงปู่โตนะคะนี่ค่ะท่านสง่างามหมดจดงดงามเลยนะคะแฟนคลับที่น่ารักกันทุกท่านพี่กุ้งก็จะบอกเคล็ดลับนะคะก็คือสำความหมายของสีสำหรับวันอาทิตย์นะคะความสำเร็จจะเป็นสีม่วงส้มเหลืองนะคะแล้วก็โชคลาภสีขาวทะเลาะมีปากเสียงคือสีเขียวเจ็บป่วยสีดำน้ำเงินอำนาจสีครีมสีเทามรณะคือสีชมพูนะคะบริวารการขอความช่วยเหลือคือสีแดงค่ะแฟนคลับเดี๋ยวสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ความหมายของสีนะคะความสำเร็จคือสีครีมสีเทาโชคลาภสีชมพูทะเลาะมีปากเสียงสีม่วงส้มเหลืองเจ็บป่วยสีดำสีน้ำเงินอำนาจสีดำสีน้ำเงินมรณะคือสีเขียวนะคะบริวารการขอความช่วยเหลือคือสีขาวค่ะสำหรับคนเกิดวันอังคารความหมายของสีนะคะความสำเร็จคือสีดำน้ำเงินโชคลาภสีเขียวทะเลาะมีปากเสียงคือสีครีมเทาเจ็บป่วยสีขาวอำนาจคือสีแดงมรณะสีม่วงส้มเหลืองบริวารการขอความช่วยเหลือคือสีชมพูจ้าสำหรับคนเกิดวันพุธความหมายของสีนะคะความสำเร็จคือสีแดงโชคลาภสีม่วงสีส้มสีเหลืองทะเลาะมีปากเสียงสีดำสีน้ำเงินเจ็บป่วยคือสีชมพูอำนาจคือสีขาวมรณะคือสีครีมสีเทาบริวารการขอความช่วยเหลือคือสีเขียวค่ะแฟนคลับโอ้โหนี่ค่ะความหมายนะคะแฟนคลับนะแล้วต่อไปนะคะแฟนคลับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะความหมายของสีนะคะความสำเร็จคือสีขาวโชคลาภสีครีมกับสีเทาทะเลาะมีปากเสียงคือสีแดงเจ็บป่วยคือสีเขียวอำนาจสีชมพูมรณะสีดำสีน้ำเงิน บริวารการขอความช่วยเหลือคือสีม่วง สีส้ม สีเหลืองค่ะสำหรับคนเกิดวันศุกร์นะคะ ความหมายของสี ความสำเร็จคือชมพู โชคลาภสีดำสีน้ำเงิน ทะเลาะมีปากเสียงคือสีขาว เจ็บป่วยคือสีม่วงส้ม สีเหลือง อำนาจคือสีเขียว มรณะคือสีแดง บริวารการขอความช่วยเหลือคือสีครีมและก็สีเทา ความหมายสำหรับคนเกิดวันเสาร์นะคะ ความหมายของสีความสำเร็จคือสีเขียว โชคลาภสีแดง ทะเลาะมีปากเสียงคือสีชมพู เจ็บป่วยคือสีครีมเทา อำนาจสีม่วง ส้มเหลือง มรณะคือสีขาว บริวารขอความช่วยเหลือคือสีดำน้ำเงิน นี่ล่ะค่ะ ความหมายก็คือเป็นวิธีการใช้นำไปติดไว้ที่ตู้เสื้อผ้าเป็นสีสากลนะคะ ที่สามารถใช้กับทุกเพศทุกวัยและเป็นส่วนบุคคลนะคะ สูตรนี้ดีทุกวันเลยนะคะ แฟนคลับขอให้ทำตามนะคะ แล้วก็สิบข้อที่ต้องทำหนึ่งเกิดเป็นคนจึงต้องทำสองทำไม่เป็นต้องหัดทำสามหัดเป็นแล้วต้องทำเองสี่ทำไม่คล่องหัดมันหัดทำห้าคิดจะทำทำทันทีหกสมควรทำรีบไปทำเจ็ดยามจนยิ่งต้องทำแปดยามรวยต้องทำต่อเก้าทำไม่ดีรีบแก้ไขสิบทำจนตายไม่ต้องทำค่ะแฟนคลับอคติธรรมตรงนี้ก็ขอให้แฟนคลับทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจตามสีเสื้อผ้าเป็นโบราณโบราณนะเจ้าค่ะโชค